พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลาง พร้อมด้วยพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรี รองประธานอนุกรรมการและคณะอนุกรรมการ เดินทางไปยังโครงการทำนบดินบ้านไทรนองสองอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี เพื่อรับฟังการบรรยายสรุปผลสัมฤทธิ์ของโครงการ โอกาสนี้ได้เยี่ยมชมการบริหารจัดการน้ำพร้อมพบปะรับฟังปัญหาความต้องการของพี่น้องประชาชนที่จะต่อยอดโครงการให้เกิดประโยชน์ยิ่งขึ้นต่อไป สืบเนื่องมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโครงการก่อสร้างทำนบดินบ้านไทรนองสองไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามที่ราษฎรบ้านไทรนองหมู่ที่ สิบห้า ตำบลสองพี่น้อง อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีได้ขอพระราชทานโครงการฝายทดน้ำคลองไทรนองเพิ่มเติมอีกหนึ่งแห่งเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ประสบความเดือดร้อนจากภัยแล้งขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร กรมชลประทานจึงได้ดำเนินการก่อสร้างทำนบดินบ้านไทรทองสองอันเนื่องมาจากพระราชดำริและแล้วเสร็จในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ส่งผลให้สามารถเพิ่มปริมาณกักเก็บน้ำในพื้นที่ได้ประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน ลูกบาศก์เมตร ในช่วงหน้าแล้งสามารถช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรได้เพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบห้า ไร่ ทั้งนี้จังหวัดจันทบุรีมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน สี่สิบ โครงการ ประกอบไปด้วยโครงการพัฒนาด้านแหล่งน้ำ ด้านการเกษตร ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านการส่งเสริมอาชีพ ด้านสาธารณสุข ด้านสวัสดิการสังคมและการศึกษา และด้านบูรณาการอื่นๆ ซึ่งล้วนแล้วแต่สร้างประโยชน์ให้แก่ประชาชนเป็นอย่างอเนกอนันต์ ในโอกาสนี้องคมนตรีได้แนะนำให้จังหวัดจันทบุรีและกรมชลประทาน สร้างฝายทดน้ำในลำคลองเพิ่มขึ้น เพื่อกักเก็บน้ำเกิดประโยชน์แก่ประชาชนมากขึ้นรวมทั้งการจัดสร้างแท้งน้ำขนาดใหญ่ มีเครื่องสูบน้ำโซลาร์เซลล์บริเวณทำนบดินบ้านไทรนองสอง เพื่อนำน้ำขึ้นไปเก็บและใช้ระบบท่อส่งน้ำ เพื่อส่งน้ำไปให้กับเกษตรกรที่อยู่นอกโครงการ ทั้งนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่เกษตรกรได้มากขึ้น และมีประโยชน์สูงสุดจากการใช้น้ำ จรัญ บรรยงเสนา รายงาน เกษตรกรชาวสวนผู้ปลูกสับปะรดห้วยมุ่นสายพันธุ์ปัตตาเวียในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งบ้านห้วยโปร่งตำบลห้วยมุ่นอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดอุตรดิตถ์และสร้างรายได้กับเกษตรกรชาวสวนปีละไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ล้านบาท และถือเป็นสับปะรดที่อร่อยที่สุดในโลกโดยได้รับการรับรองตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ ซึ่งปีนี้เกษตรกรชาวสวนได้รับผลกระทบเนื่องจากถูกพ่อค้าแม่ค้าที่เข้ามารับซื้อกดราคา โดยเกรด เอ เหลือกิโลกรัมละ สามถึงสี่ บาท จากที่เคยรับซื้อ ห้าถึงเจ็ด บาท เกรด ซี ที่เข้าโรงงานเป็นผลไม้กระป๋อง รับซื้อเพียงกิโลกรัมละ หนึ่ง บาท จากที่เคยซื้อ สามถึงสี่ บาท อีกทั้งมีพ่อค้าแม่ค้าเข้ามารับซื้อน้อยมากกว่าปกติทำให้ต้องตัดทิ้งและสับลูกทิ้งให้กลายเป็นปุ๋ยเน่าอยู่คาในสวน ไม่สามารถระบายออกสู่ตลาดได้ เนื่องจากไม่คุ้มกับค่าจ้างแรงงานขนย้ายและค่าน้ำมันรถขนไปขาย โดยที่ผ่านมาชาวสวนยังต้องอดทนกับปุ๋ยที่มีราคาแพงขึ้นถึงกระสอบละ แปดร้อย จนถึง หนึ่งพัน บาท ชาวสวนผู้ปลูกสับปะรดบ้านห้วยมุ่นได้นำสับปะรดบรรทุกใส่รถอีแตน รถไถ รถอีต๊อก รวมตัวกันพร้อมป้ายข้อความต่างๆ เพื่อเรียกร้องให้ผู้เกี่ยวข้องช่วยเหลือรับซื้อผลผลิตจากสวนออกสู่ตลาดในราคาที่ชาวสวนอยู่ได้โดยเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแก้ไขปัญหาสับปะรดราคาตกต่ำและช่วยระบายสินค้าสับปะรดที่อยู่ในสวนออกสู่ตลาด ขณะเดียวกันนายสรัญวุฒิสรัญเกต สสอุตรดิตถ์เขตสองพร้อมกับทีมงานได้เดินทางมารับฟังและรับปัญหาที่ชาวสวนปลูกสับปะรดได้รับผลกระทบโดยได้นำมีดมาปอกสับปะรดดูเนื้อในพร้อมกับชิมและเรียกร้องให้ทางรัฐบาลเร่งหาทางช่วยเหลือ นาคาคาดดำรายงาน นายขวัญเลิศพานิชมาศ สสชลบุรีเขตอำเภอศรีราชา นำสังกะสีจำนวน ยี่สิบ แผ่นไปมอบให้กับนายพรสวัสดิ์ปิยมหาพงศ์ซึ่งเป็นลูกจ้างชั่วคราวเทศบาลเมืองศรีราชา ซึ่งพักอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สองทับยี่สิบแปด ถนนสุรศักดิ์ ตำบลศรีราชา อำเภอศรีราชา ซึ่งบ้านดังกล่าวเป็นบ้านพักของทางเทศบาลเมืองศรีราชา ซึ่งหลังคารั่วทั้งบ้าน เวลาฝนตกได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก จึงได้ขอความช่วยเหลือไปทางคณะทำงานสสจังหวัดชลบุรีเขตอำเภอศรีราชา โดยนายพรสวัสดิ์ผู้เดือดร้อนเปิดเผยว่าได้รับความลำบากจากหลังคาบ้านรั่วมานาน ฝนตกน้ำก็รั่วลงพื้นที่นอนเข้าของเครื่องใช้ภายในบ้านเปียกหมด ทำให้ได้รับความเดือดร้อนอย่างสาหัส นอกจากนี้เงินเดือนยังต้องเอามาใช้จ่ายในครอบครัว ซึ่งแต่ละเดือนแทบไม่เหลือ จึงร้องขอความช่วยเหลือจากสส เนื่องจากการอนุมัติการซ่อมแซมบ้านของทางราชการนั้นติดที่งบประมาณอนุมัติล่าช้า ทั้งนี้ทางสสชลบุรีได้รับเรื่องจากคณะทำงานจึงรีบจัดหาสังกะสีจำนวน ยี่สิบ แผ่น ลงพื้นที่ไปมอบให้ทันทีเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น สมชายแก้วนุ่ม รายงาน ที่วัดเลขธรรมกิจ ตำบลบางอ้อ อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก มีประชาชนและนักท่องเที่ยว รวมถึงบรรดานักเสี่ยงโชคทั่วสารทิศ พากันไปกราบไหว้ขอพรหลวงปู่เผื่อนศักดิ์สิทธิ์ อดีตเจ้าวัดวัดเลขธรรมกิจ และเที่ยวชมความงดงามของอุโบสถหลังเก่า ซึ่งมีต้นโพปกคลุมเป็นธรรมชาติ สร้างความสวยงามให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาถ่ายภาพกันเป็นจำนวนมาก ที่สำคัญโบสถ์ปกโพหลังนี้มีอายุ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ปี ทำให้นักท่องเที่ยวและบรรดานักเสี่ยงโชค เอาอายุของโบสถ์หลังนี้ไปเสี่ยงโชค เหมาลอตเตอรี่หมดแผง ส่วนข้างโบสถ์ก็มีนักเสี่ยงโชคที่มีความเชื่อเรื่องของไอ้ไข่ เข้าไปจุดธูปขอเลขเด็ดกันอย่างไม่ขาดสาย ทางด้านนายกฤษดาด้วงหิรันอายุ สามสิบเก้า ปีชาวจังหวัดพิจิตรบอกว่าตนเองเชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของไอ้ไข่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ศักดิ์สิทธิ์และก็จุดธูปได้เลขสองสี่แปดตนเองจะกลับไปเสี่ยงโชคทางด้านนางสาวเตือนใจหมดสำราญอายุ ห้าสิบหก ปีชาวจังหวัดสมุทรปราการได้พาครอบครัวเดินทางมาเที่ยวที่วัดแห่งนี้และเป็นคนชอบเสี่ยงโชคอยู่แล้วพอรู้ว่าอายุของโบสถ์หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ปีก็เดินมาซื้อลอตเตอรี่ปรากฏว่าเกลี้ยงแผงจึงมาจุดธูปไหว้ขอพรไอ้ไข่ได้เลขสี่สามศูนย์กลับไปเสี่ยงโชคเช่นกัน เนรมิตมงคลกิติการรัชนนท์ใหม่รายงาน เช้าวันนี้นายณรงค์พลคิดอ่านในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมคิกออฟการรื้อถอนระบบจำหน่ายไฟฟ้าแรงสูงแรงต่ำบริเวณหน้าด่านพรมแดนมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งถึงสี่แยกศูนย์วิจัยและพัฒนาชาน้ำมันและพืชน้ำมันรวมเสาไฟฟ้าที่รื้อถอนจำนวน สี่ร้อย กว่าต้น โครงการปรับปรุงระบบจำหน่ายไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดินนี้เป็นไปตามที่เทศบาลตำบลแม่สายได้เข้าร่วมโครงการพิเศษสำหรับเมืองใหญ่เมืองท่องเที่ยวโดยร่วมทุนระหว่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ดำเนินโครงการปรับปรุงระบบจำหน่ายไฟฟ้าเป็นสายเคเบิลใต้ดินเพื่อเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ของถนนพหลโยธินตลอดจนเป็นการแก้ไขปัญหาความไม่เป็นระเบียบของสายส่งไฟฟ้าสายเคเบิลสื่อสารซึ่งอาจเป็นอันตรายแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยว และเพื่อมีการบำรุงการไฟฟ้าหรือแสงสว่างโดยวิธีอื่นเป็นการแก้ไขปัญหาทางเดินเท้าที่มีความคับแคบ โดยสอดคล้องกับนโยบายการจัดระเบียบพื้นที่เมืองชายแดนอันเป็นการจัดให้มีการบำรุงทางบกและการปรับปรุงแหล่งเสื่อมโทรมและรักษาความสะอาดและเป็นความระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง อีกทั้งเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคระบาดที่อาจจะมากับนกย้ายถิ่นซึ่งจะอาศัยอยู่บริเวณสายไฟฟ้าเป็นจำนวนมากเป็นประจำทุกฤดูกาลย้ายถิ่นทำให้เกิดความสกปรกเสี่ยงต่อโรคระบาดและโรคติดต่อข้ามถิ่นตามยุทธศาสตร์การพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดเชียงรายชายแดนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายโดยมีกรอบวงเงินจ้างจำนวน สองร้อยแปดสิบแปดล้านเก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ทีมข่าว Tiger News รายงาน